สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ โอ้โห แพท พาวเวอร์แพท หลังพ้นโทษเกือบครบปี หล่อจึ้งตาแตกออร่าโอปป้าพุ่ง ภาพล่าสุดสาวใส่โอปป้าสไตล์ พาไปอัปเดตชีวิตวันนี้ของหนุ่มแพท พาวเวอร์แพท วรยศบุญทองนุ่ม ที่ตอนนี้ใช้ชีวิตนอกเรือนจำมาได้เกือบปีแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้หนุ่มแพทในวัย สี่สิบเอ็ด ปีใช้ชีวิตทำงานด้านดนตรีที่รัก มีผลงานเพลงออกมาให้แฟนคลับได้ให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆโดยยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมของเจ้าตัวนั้น ปัจจุบันก็มีกว่า สี่แสนรายแล้ว แม้วัยจะก้าวเข้าสู่ สี่สิบเอ็ด ปี แต่ความหล่อออร่าพุ่งขึ้นทุกวันเลยล่ะค่ะ โดยตอนนี้แฟนๆ ต่างก็เรียกว่า daddy ยังแซวอีกว่า ตอนนี้ดูดีขึ้นไปอีกค่ะ ขาวใสสไตล์ออปป้าเกาหลี บวกกับมาดครึ้มๆ ยิ้มทีก็ทำเอาใจละลายพ่ายแพ้กันไปเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ